ดูน้ำตาลสิ มันอ้วนเกินไปนะ ดูมันนี่ มันนี่ มันนี่ทำไรลูกแมวน้อย มันนี่แมวน้อยทำไรฮะ มาเล่นนี่มา ดูลุงน้ำตาลนอนดิไม่รู้เรื่องเลยอ้าเอาเอาตื่น ตื่นแล้วเล่นต่ออ้าอ้าอ้า ไหนมันนี่แมวน้อยมาโอ้ย มาตะครุบแม่อย่างเงี้ยโอ้ย โมนี่ โมนี่ทำไร ฮะ ไอ้ น้ำตาลมันนอนฝนตกแมวนอน วันนี้ว่าไงครับ วันนี้ตอนนี้ไม่รู้เป็นไรกินยากมากเลย ฮะ
ซาลิยา
ฮะ
เข้าไปดูแลเขาในห้อง
แต่ความอ้วนไม่เปลี่ยนแปลง
จริงไอ้
นอนแบบ
อาการพี่ใหญ่เป็นยังไงบ้าง
แม่ต้องเปลี่ยนอาหารเรื่อยๆอ่ะเหนื่อยแล้วเนี่ย
จะทำยังไงดี จริงไง
หรือว่ามัน
ไม่ทราบผู้น้อยสามารถช่วยอะไรได้บ้าง
กินบ่อยจนฟันเฟินไม่ดีไปละแล้วยังไงฮะ
ผ้าพันแผล
ฮะ
น้ำร้อน
ฮะ
ผู้น้อยจะไปเตรียมดู
ฮะ ฮะ น้ำมันแน่
ผู้ชาย
ว้า